โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นตัวของ Endless Legend นะครับ โอเค ตัวที่หลักของเกมเนี่ยเริ่มต้นคือว่า มันจะเป็นเกมแบบคล้ายๆตัวของ Civilization นะครับ ถ้าคุณเคยดู แต่ถ้าไม่เคยดูก็ไม่เป็นไรครับ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวของ เกมนี้ก่อนเลยนะครับ สักครู่นะผมขอเข้าเกมก่อน โดยที่เกมนี้เนี่ยครับก็จะเป็นเกมแบบเป็นทายทายครับ เหมือนตัวของบอร์ดเกมแบบนองนี้ครับ ก็จะมี resource ต่างๆนะครับ ซึ่ง resource พวกนี้เนี่ยครับ ก็จะมี หน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับ โอเค ก็คือว่าในตอนเริ่มเลือกนะครับ เราสามารถในการเลือกในการตั้งเมืองนะครับ กดปุ่ม colonization นะครับ เพื่อทำการตั้งเมือง เกมนี้เป็นเกมตั้งเมืองง่ายๆสร้างเมืองตั้งเมืองห้องนั้นนะครับ ก็แรกๆคุณอาจจะยังไม่รู้นะคนนี้ผมขอตั้งเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะ อืม ก็นะครับหลักๆของ resource เกมนี้เนี่ยสำหรับการได้จาก tile ต่างๆ จะมีทั้งหมดห้าอันนะครับ จะเป็นอาหาร food ผมขอเป็นพูดภาษาอังกฤษนะ เป็น food industry science dust ก็คือเงินนะครับ แล้วก็ influence นะครับ โดยที่แต่ละอันเนี่ยจะมีที่ต่างกันนะครับ ก็คือเริ่มที่ข้าวก่อนเลย ข้าวจะได้ตาม tile ที่เป็นแบบ ดูแลปลูกข้าวได้ หรือไม่ก็คุณก็สามารถ observe ได้จาก ในจากการที่คุณอยู่ในโหมด colonization นะ คุณจะเห็น tile ต่างๆนะครับ หรือไม่ก็จิ้มค้างไว้ก็จะบอกทุก output นะครับ ด้านขวาด้านซ้ายล่างเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกอยู่นะครับว่า tile ไหนบวกอะไรบ้างนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นข้าวนะครับ ก็คือข้าวเนี่ยส่งผลต่อการเพิ่มจำนวนประชากรของ ตัวเมืองของคุณนะครับ ต่อมาเป็น Industrial นะครับ Industrial คือว่าใช้ในการสร้างสิ่งต่างๆนะครับของเมืองของคุณ ต่อมาเป็น Science นะครับ Science ก็ ใช้ในการ Research นะครับ อ่า ก็จะได้เห็นกัน Research ไปบาบาบานะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของเงินนะครับ เงินเนี่ยจะไว้ซื้อของนะครับ ซึ่งขอพูดที่หลังนะ ก็ยาวหน่อยก็คือ Marketplace ต่อมา Influence นะครับ Influence ก็ใช้ในการเจรจา แล้วก็จัดการพวก Empire แทนหรือไม่ก็เป็นการ spy ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทำ action กับพวกนั้นแหละ นอกจากค่า Influence เป็นหลักนะครับ โอเค เบื้องต้นก็จะมีหนองนี้นะครับเบื้องต้นคือเป็น tile และ tile ก็เอา put resource มาให้เรานะครับ หรือเราจะส่งคนไปสร้าง resource นั้นก็ได้นะครับ หลักๆก็จะมองนี้แล้วก็ ต่อมานะครับ เกมนี้เนี่ยสร้างเมืองแล้วเรามีจุดประสงค์อะไรใช่ไหม ก็จะมีตัวของ Victory Condition นะครับ Victory Condition เนี่ยจะมีทั้งหมด เก้า แบบนะครับ เป็นตัวของสกอร์ขึ้นตามเวลาสกอร์เนี่ยจะมีการแบบ ก็คือว่าการไม่เกมนานจนเกินไปนะครับ เกมจะมีแบบคิดสกอร์นะครับ เมื่อถึง turn ที่กำหนดแล้วเขาจะรู้ว่าสกอร์ของ เอ่อฝั่งไหนของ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 เอ่อของคนไหนมากสุดก็คนนั้นชนะไปนะครับต่อมาเป็น elimination นะครับ elimination ก็คือว่า player ก็คือว่า ในการครอบครองนะครับ เอ่อ surface ของอัลจีเรียเอ้ย ไม่ใช่นี่มัน expansion ดีกว่า ก็คือว่าจากการคู่แข่งของเราทั้งหมดครับ อ่า การการ no faction left ก็คือว่าก็คือค่าค่า faction ฝั่งข้ามให้หมดอ่ะคือว่าจะชนะแบบ elimination นะครับต่อมาเป็น expansion นะ expansion ก็คือว่า คุมพื้นที่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะชนะครับ economic ก็คือว่าเก็บเงินได้ ห้าห้าห้านะก็ไม่รู้เหมือนกันเท่าทำไม ต่อมาเป็น diplomatic นะครับ ก็จะมีการ peace point นะครับ <coughs> ก็คือว่าจะมีการเก็บ peace point ก็คือว่า สามพัน เนี่ยก็จะชนะที่ ก็จะตามตามตามที่ผมบอกอะ ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไง อืม ก็จะมีการของ Wonder Victory นะคือว่าการสร้าง Wonder ซึ่ง Wonder จะเราจะสามารถสร้าง Wonder ได้ก็ก็ต่อเมื่อเราได้จบ quest นะครับ จะมี quest ของแต่ละ faction นะครับเมื่อเล่น quest จบก็จะสร้าง Wonder ได้ ถ้าสร้าง Wonder เสร็จก็จะชนะ ต่อไป Scientific Victory นะครับ ก็คือว่า เมื่อเราเมื่อเรา discover ครบ ห้าในหก ของ era หก era หกเนี่ยก็จะถือเป็นการชนะแบบ Scientific Victory นะครับ ก็คือคุมแค่ ห้า อันเนี่ย research แค่ ห้า อันก็พอแล้ว ซึ่งแต่ละอันเนี่ยแม่งใช้ทรัพยากรเยอะชิบหายวายป่วน ใช้ค่าวิทยาศาสตร์เยอะ ต่อไป Supremacy ก็คือว่าคิด Capital นะครับ แต่ต่างจาก Expansion จะจาก Nation ตรงที่ว่า Nation เนี่ยเคลียร์หมดแต่ Supremacy จะเคลียร์ เคลียร์ Capital ให้หมดนะครับ ก็ทำนองนี้เป็น อย่างที่เห็นนะครับ อ่ะ ก็ Simulation เนี่ยก็นั่นแหละ เพื่อนๆอาจจะงงตัว Diplomatic เนี่ย อาว่ะ Peace Point ก็จะมีการคิดนะครับ ไม่สนใจแหละก็จะมีการคิดสอง point อะไรของมันเนาะ ของมันไปแล้วแหละ ไม่มีอะไรหรอก ก็ถ้าเกิดคุณเรียน Diplomatic ก็ก็ได้นะ แต่ว่ามันมีการชนะอย่างอื่นที่ง่ายกว่านะครับ ง่ายสุดก็ quest กับ Science นะ แค่ กดพาร์ทเฉยๆก็ชนะแล้ว โอเค มา ก็ มาดู แต่ละ faction กันก่อนนะครับ อืม แต่ละ faction เนี่ยก็จะมีคอนมีการที่ใช้แตกต่างกันนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับว่า faction นั้นถูกออกแบบมาเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวของ Vulture อย่างที่ผมชอบเล่นเนี่ย Red Messari คือตัวเดียวกันนะ ก็คือจะเน้นการที่ชนะแบบ story นะครับ การเดินเมจก็เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีพวกแบบ Supremacy Elimination บ้าง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ไอ้ที่นี้โคตรโกงอ่ะ ก็จะตามก็จะตามที่ faction ถูกออกแบบไว้นะครับหรือคุณจะเล่นนอกนั้นก็ได้นะ แล้วแต่ มันแล้วแต่เลยค่าตัว faction เนี่ยจะมีความสามารถที่เอื้อต่อการชนะในรูปแบบนั้นครับ เช่นตัวของ เมสซารีเนี่ยก็จะมีการแบบ Knack of Knowledge ที่จะบวกฟันเทลินที่เป็นไซส์เนี่ยเพนที่บวกค่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทำนองนี้นะสำหรับ faction เบื้องต้นเนี่ยอะไรยังไงคุณก็ไปดูเองครับ ถ้าคุณสนใจก็เล่นตัวที่เองชอบครับ แล้วก็ลองดูกันก่อนแล้วกันว่า มันเป็นยังไง ต่อมาจะเป็นการอธิบายการ ที่เหลือแล้วกัน อ่ะ ที่เหลือก็จากนี้ก็จะใช้ save นี้ละ ผมก็จะเปิด save นี้ค้างไว้นะ แล้วก็อธิบายเพิ่มไป อ่ะ คือเกมนี้ผมมา resource ต่อนะ คือ resource พวกนี้เนี่ยครับ เราสามารถใช้คนนะครับในการสร้างได้นะครับ ซึ่งคนเนี่ยครับ มันจะมีการบอกเนี่ย เห็นไหม คนจะมีการเป็นคนเสร็จใช่ไหม คนก็จะมาเป็น resource เป็น worker ให้ผมนะ ซึ่งคนเนี่ยก็จะมีการบอกว่า เออ คนนี้นะ ให้ถ้าเกิดเราหนึ่งคนเนี่ยไปลงรายงานนี้มันใช้ resource ประเภทนี้มาเท่าไหร่นะ อย่างเช่นแบบนี้ก็จะ บอกนะว่า เออ เดิมเนี่ยมันใช้สี่นะ พวกอาหารวันนี้มันใช้สี่ สี่ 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 แต่ว่าผมอัปเกรดนะ มันจะมีการบอกนะ เช่นแบบจากแบบเจ็ดจาก City Improvement เออ สามเป็น base เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย ถูกแล้ว City Hall สี่คือ City Hall นะ อ่า แล้วก็สามมาจากการ development ของผมนะ มันก็จะบอกตามนี้อ่ะ ก็คือเอาไปคูณนะครับ แล้วก็ อ่า พอคูณเสร็จนะ ก็จะไปบวกกับตัวของ เอ่อ City Tile นะว่า City Tile รวมแล้วให้เท่าไหร่ ใช่ไหมวะ ใช่แหละ เอ๊ะ ไม่ใช่ โอเค ก็คือว่าตัวของ ตัว City Tile ครับ City Tile มาก็เสร็จก็รวมมาเสร็จก็ ก็จะมีการของแบบ modulation อ่ะ ก็คือบวกลบคูณหารสองนี้รวมมาเสร็จใช่ไหม แล้วก็ไปแบบไป modify นะ เสร็จก็กลายเป็น total นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ก็ก็ตามนี้เลยครับ อ่ะในส่วนของตัวเมืองเนี่ยหลังจากเรา settle เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถขยายเมืองได้ครับ โดยที่การขยายเมืองเนี่ยเราต้องใช้คนสองคนนะครับ ก็คือว่าต้องมีคนหนึ่งคนสองคนจะขยายได้หนึ่งหนึ่ง tile ครับ พอ get ไหมผมมียี่สิบคนเนี่ยผมขยายได้สิบ tile นะ ใช่ไหมวะถูกแล้วแหละ โอเค ซึ่งการขยาย tile เนี่ยจะทำการมันจะเป็นการลดความชอบของเรานะครับ เห็นไหมครับค่าความชอบ มันจะลดลงนะครับ ซึ่งค่าความชอบเนี่ยจะส่งผลต่อการปล่อย production ของเมืองเรานะครับ ก็จะขึ้นตามที่เห็นเลยครับ ถ้าเป็นแบบ tolerant ก็จะบวกเยอะหน่อย ถ้าเป็น happy จะบวกลงลงมา ถ้าเกิดเป็นพวกแบบ unhappy จะติดลบไปเลยครับ ซึ่งไม่ค่อยคุ้มนะ แนะนำว่า ควรจะ ดูค่าความชอบให้ดีๆนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นค่า upkeep เมืองนะครับต่อมาก็จะเป็นการสั่งรื้อถอนอะไรแล้วแต่เรานะ บอกค่า upkeep ของพวกนี้นะครับว่าค่า upkeep เนี่ยมีเท่าไหร่นะ เฮ้ยผมมีอันนี้ด้วยเหรอวะ Palace กูมีนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะ เออช่างแม่งก่อน โอเค เอาเป็นว่า ก็อันเอาไว้รื้อถอนนะ แล้วก็ security เนี่ยจะเป็นค่าไว้กัน spy ถ้าเกิด ถ้าเกิด spy เข้าเมืองเนี่ย มันก็จะขึ้นตาม result เลยครับ spy เข้าเมืองจะมีโอกาสที่ spy จะถูกจับ จะบาดเจ็บหรือจะอะไรนะ อ่า ก็จะทำนองนี้นะ มันก็จะบอกว่าเออถ้า wound เนี่ยเลือกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำนองนี้นะครับ แล้วก็ tile เมืองเนี่ยจะมี tile หมู่บ้านนะครับ เป็น minor faction นะ ก็คือไอ้รูปบ้านตรงนี้เลยนะ นี่คือ minor faction ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ชอบเรานะครับอาจจะต้องไป เอ่อทำตีให้มันแตกแล้วก็สร้างใหม่เพื่อให้มันชอบเราหรือไม่ทำไว้ให้ไปทำ quest มันก็ให้มันชอบเราก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วมันจะได้ครับ คนเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเห็นไหม เออหนึ่งคน from pacify village นะ แล้วก็ luck up จะเป็นความเป็นความสามารถที่ลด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  production ของ industrial ของเมืองเรานะครับ เพื่อทำให้เมืองเรา security มากขึ้นนะครับ อ่า ก็คือว่าเกิดเราใส่คนไปคนละอัพใช่ไหม นี่ ลดลงเหลือสองนะครับ จากสี่จากละอัพเนี่ยลดลงเหลือสองจากคนเท่านั้นนะ จากเมืองไม่เกี่ยวนะ ทายเมืองไม่เกี่ยว อืม ถ้าจะมี trade route ก็ไม่สำคัญนะ คุณไปเล่นเอาเองก็ได้ trade route มันแค่นิดเดียว แล้วก็ผมไม่มีโชว์คุณด้วย แต่มันเข้าใจง่ายอยู่แล้ว จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ trade route แล้วแต่แล้วแต่ความชอบ อ่า ก็ไม่มีอะไรนะ ต่อมาก็เป็น resource ต่างๆนะครับ Strategic Resource Luxury Resource ซึ่งพวกนี้นะครับทั้งปวงเนี่ยต้องใช้ Extractor นะครับ ซึ่งได้จากการ text จากการ text ครับ คุณสามารถอ่านรายละเอียดการ text ได้จากนี้นะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยจะมีการพวกนี้นะครับ อ่า เป็นของ tier หนึ่ง แล้วก็พวกนี้ เป็นของ tier สองนะครับ พวกนี้เป็นของ tier สามนะครับ ลูกศรจะไม่มีการเทคพวกขุดเจาะนะครับ โอเค ก็จะได้ resource เป็นพวกของ Luxury Resource นะครับ ตาม tier นะครับ อ่า ตาม tier ที่คุณเห็นเลย มันจะมีขั้นอยู่เนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละ อ่ะ แล้วก็ Strategic Resource นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็คือตาม tier นี่คือเป็น tier หนึ่งนี่คือเป็น tier สองนะครับ นี่เป็น tier สาม เมื่อที่ผมเห็นชมเห็นผมใช้ boost อยู่เนี่ย มันได้แค่ faction ผมนะ faction อื่นทำไม่ได้ คือการใช้ boost เนี่ย มันจะได้แค่ resource ที่จะ boost ได้นะครับ บาง faction ผมเนี่ย มันสามารถใช้ strategic resource ในการ boost เองได้ครับ อ่า แล้วก็ treasury ไว้ดูเงิน influence ไว้ดู influence แล้วก็ empire approval นะครับ ถ้าเกิดมันสูงเนี่ย ก็จะบวกเอฟเฟกต์ตามที่เห็นเลยครับ บวก สามสิบ เงินกับ สามสิบ science ฉะนั้นเนี่ย ไอ้เมืองที่เป็นพวกเมืองวิทยาศาสตร์เนี่ย ควร keep ไว้ครับ พวกที่จะจบแบบ Victory เนี่ย ควรจะ keep พวกนี้ให้สูงๆไว้ครับ ต้องดูว่าคุ้มกับการขยายเมืองไปด้วยนะ ถ้าเกิดมองแล้วว่าคุ้มก็ลดลดหน่อยก็โอเคนะ แต่ควรทำให้เยอะไว้ก่อนครับ ซึ่งค่านี้เนี่ยเกิดจากการค่าค่าโชว์นิ้วโป้งอ่ะ นั่นแหละ ไอ้เหี้ยเนี่ย ซึ่งไอ้เหี้ยเนี่ย มันก็ได้จากการเทคพวกนี้เห็นเทคพวกนี้ไหมเทคไหนมีนิ้วโป้งเนี่ย มันจะได้สิ่งก่อสร้างมานะยกเว้นไอ้นี้นะมันมีสองอันที่ เออ เอาเป็นว่า อันไหนได้สิ่งก่อสร้างพอสร้างเสร็จจะบวกค่าความชอบให้กับเมืองเรานะครับ อ่า แล้วอันนี้เป็นการลด เออ ใส่ ก็คือเวลาการขายเมืองเนี่ย การขายเมืองเนี่ยครับ มันจะทำให้เกิดค่าความไม่ชอบขึ้นนะ คือค่าความค่าความชอบเนี่ยเกิดได้จากสองแบบนะครับ คือว่าจากการสร้าง City Improvement เอ่อ City Tile ที่ดีนะครับ เช่น City Tile บางอันเนี่ยครับ จะบวกค่าความชอบให้เรานะครับ เช่น City Tile อันนี้เห็นไหม สิบ from Steel Stock นะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ เออ มันเป็น anomaly แล้วมันบวกค่าความชอบให้เมืองผมนะครับ นั่นแหละ อืม แล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าจากการสร้าง improvement เออผมพูดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็เวลาการที่มันจะลดเนี่ยมันลดได้จากเห็นไหม ไอ้ค่าลดเนี่ยก็คือว่าเราขยายเมืองเนี่ยมันจะลดลงนะครับ แต่ว่าจะสามารถแก้โดยการเทคพวกนี้ครับ ตัวของ Bread and Circus เนี่ยจะทำให้เราค่าความเนี่ยลดลงนะครับ โอเค ก็เบื้องต้นของค่าความชอบก็จะประมาณนี้นะครับ ควร keep นะมันเป็นเรื่องสำคัญเลย คุณไม่ควรปล่อยให้พวกนี้ลดลงเยอะ มันส่งผลต่อ เอ่อเกมของคุณนะ แล้วก็ที่ resource สามารถใช้นะครับ เพื่อในการ boost ได้นะครับ ซึ่งค่าค่าคอในการใช้ขึ้นจะขึ้นตามจำนวนเมืองนะครับโอเค นี่ เห็นไหมสามสิบห้าเหมือนกัน อันนี้ก็สามห้า ขึ้นตามจำนวนเมืองนะครับ จะมีผลสิบ turn นะจำไปดีๆนะ แล้วก็นี้ assimilate ก็ เวลาเรา pacify เนี่ยเราสามารถ assimilate faction นะครับ ในการจ่าย สามสิบ influence นะ เพื่อเราจะได้ unit model มาในการสร้างนะ โอเค ต่อมาก็เป็นรายการดูแลชื่อเมืองแล้วก็การเทคนะครับ การเทคเนี่ยคุณคือคือคือยุคแรกเนี่ยคนเทคประมาณนี้นะ อาจจะไม่เทคตัวนี้แล้วไปเทคตัวนี้แทนก็ได้นะ แล้วแต่ คือมันจะคล้ายๆกัน แล้วก็ tier สองก็แล้วแต่คนเล่นนะ คนไปเล่นเอาเอง เอาเป็นว่าไปค้นคว้าเอง เพราะว่ามันขึ้นกับ faction ของคุณผมพูดหมดไม่ได้นะ มันจะยาวเกิน นี่ก็เป็น quest ไม่สำคัญ นี่เป็นฮีโร่นะ คือฮีโร่เนี่ย สามารถนำไปประจำกองทัพหรือไปประจำเมืองก็ได้ครับ เห็นไหม ซึ่ง ฮีโร่เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เป็น unit ตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเก่ง นะครับ แล้วก็เป็นตัวแจก buff ให้ทีมเรา โดยที่หลักๆเนี่ยในมีทั้งหมดสาม skill tree นะครับ Equipment ก็แล้วแต่นะ ใส่ไปก็จะจ่ายค่า ค่า Equipment cost เห็นไหมอืมเพราะผมติ๊กมันก็จ่ายแล้วก็ใส่ให้นะครับ อ่ะ ก็ใส่ตามที่เราเทคไปอ่ะอาวุธอ่ะ อาวุธอ่ะ อ่ะ พวกอาวุธเนี่ยก็จะ เนี่ยตามนี้ครับ มันจะเทคแล้วก็สามารถเอามาใส่ให้ฮีโร่ มีต่างๆนะที่ผมค่อยพูดนะ skill tree เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สาม อย่างครับ เป็น class common faction common จะมีมือกันทุกตัวครับ class คือตามคลาสครับอย่างเช่นผมเนี่ยเป็นคลาสยิงก็จะมี skill กับคลาสยิงนะครับ อาจจะเป็นการ buff ตัวเองหรือ buff army ก็แล้วแต่นะครับ ทางนี้แล้วแต่ เช่นแบบบวกหนึ่ง vision on army on unit on อะไรก็บาบาบาแล้วแต่ faction ก็ตาม faction ครับ คือ faction ไหน faction นั้นนะครับ เช่น Mercenary ก็จะบวก ค่า district กับ center ก็ทำนองนี้ครับ โอเค ก็จะทำนองนี้ สำหรับการ ฮีโร่เบื้องต้นก็จะใส่ตามเมืองแล้วก็ดูวับอะไรบาบาบา นะ ต่อมาไปเรื่องของการ เอ่อ diplomat นะครับ ก็จะใช้ค่าเฟซเหมือนที่บอกไปอ่ะอ่าในการวาง diplomat นะครับ อาจจะขอ action ต่างๆเนี่ยใช้ค่า diplomat หมดเลยนะครับ หรือการที่เรา จะวาง Empire Plan เนี่ยก็ใช้ diplomat เหมือนกัน นะครับ ก็ถ้ายิ่ง tier สูงก็จะยิ่งเยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็ขึ้นตามจำนวนเมืองด้วยนะไอ้พวก Empire Plan เนี่ยยิ่งเมืองเยอะค่า Influence ที่ต้องจ่ายก็ยิ่งเยอะตามนะครับ โอเคก็ทำนองนี้นะครับ ต่อมาเป็นตลาดก็ไปซื้อของครับ ยิ่งซื้อเยอะเนี่ย demand ยิ่งเพิ่มราคายิ่งแพงครับ อย่างเช่นแบบ ผมละเลงอะไรมันเทียมไปสิบอันแรกเนี่ยเห็นไหม ราคาทั้งหมดสามเก้าห้า ซื้อฟรีทีหนึ่งสี่สามเจ็ดนะครับ ก็ตามนี้นะครับ stockpile ก็ไปซื้อนะครับ ซื้อแล้วก็ใช้ตามเมืองครับ อย่างเช่นแบบผมต้องการซื้อนี้เพื่อสร้างอันนี้เพื่อสร้าง เอ่อตัวของ สิ่งผมสร้างอยู่ไม่เสร็จเลยก็สามารถซื้อจากนี้ได้ครับ มันก็จะมีขายนะ อ่า ถ้าเป็น unit ก็ตามชื่อครับไปซื้อ unit นะครับ ฮีโร่ก็ซื้อฮีโร่นะครับตาม faction ของตัวเองนะครับฮีโร่ก็จะแจกครับนะครับ ต่อมาเป็น spy นะก็ assign spy ตามเมืองอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ อ่ะซึ่งผมไม่เห็นเมืองนะ ก็จะไว้ duration ว่าเราโดน spy อะไรบ้างนะครับ โอ้ นานชิด โอเคต่อมาก็ตบต่อสู้นะ ก็จะมีเลือกสามแบบนะว่าเราจะ ทำยังไงกับนี้นะครับแล้วก็จะ manual เองก็ได้หรือจะ spectator นะครับดูว่า เอ ไอ มันสู้ยังไงก็ได้หรือจะไม่สนใจที่อะไรกดปุ่ม auto ให้มันสู้เองก็ได้เลยนะนี่ อืม อ่าก็ หลักๆคือครบแล้วต่อมาเป็นฤดู ฤดูเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามฤดู หนึ่งคือฤดูปกติ สองคือ Dust Eclipse ก็คือที่เป็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่า Dust Eclipse นะครับ Dust Eclipse เนี่ยจะเปิดตัวของเอ่อ Rune Temple เนี่ยให้กลายเป็น เอ่อ Temple of Eclipse พอ search เนี่ยจะได้เงินนะครับ ต่อมาเป็นฤดูหนาวฤดูหนาวเนี่ยจะลดจะทำการลด tile ต่างๆนะครับ ตามนี้นะ ตามนี้จะมีผลตามนี้หมดเลยนะครับฤดูหนาวเนี่ย อาจจะมีเอ่อผลเพิ่มมาก็แล้วแต่นะครับมีการ play เพื่อทำให้ผลที่เราต้องการ ให้ผลผลผลอะไรก็แล้วแต่นะเกิดขึ้นตามที่มัน play นะ แล้วก็พอฤดูหนาวผ่านไปมันจะการปลดล็อกนะครับปลดล็อกเอ่อตัวของ buff เพิ่มเติมนะครับเป็นสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติม ให้เราสามารถสร้างได้นะครับ ซึ่ง tier ต่างๆจะใช้ไข่มุกต่างกันนะครับ tier หนึ่งใช้ไข่มุกสิบ tier สองไข่มุกสิบห้า ก็ต่างกันก็สิ่งก่อสร้างพวกนี้ก็ใช้ไข่มุกนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ใช่เหมือนกันหมดเลยมันก็แล้วแต่นะ อ่ะก็ตามนี้นะ ดูดูก็ประมาณนี้นะครับปืนหนาที่ผลตามนี้นะครับตาม tile ต่างๆก็อ่านได้เลยนะ ก็คือหลักๆคือผลิตอาหารลดลงนะ แค่นั้นเลยแล้วก็ผลิต industrial ลดลงแล้วก็จะมีการแบบ ลบ attack อ่า upkeep อะไรก็แล้วแต่ อืมลด vision ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ อืม โดย tile เนี่ยจะเป็น tile พิเศษนะครับจะเป็น tile ที่มี anomaly นะครับก็จะบวกเยอะกว่า tile นี้หน่อย แล้วก็ tile ที่เป็นหอคอยจะสร้างทับตัวหอคอยไม่ได้แต่สามารถสร้างหอคอยขึ้นมาเพื่อ ให้ vision แก่ ให้ vision แก่เมืองเราได้ครับแล้วก็ ตัวของ tile ที่เป็น นี่ไข่มุกนะตัวเออลืมบอกเลยเป็นไข่มุกจะต้องเก็บนะ เอาเนี่ยไปเก็บถึงจะได้ไข่มุกนะครับ แล้วก็ตัวของ เอ่อพวก rune ต่างๆเอาไว้ search นะครับ เออ มีอะไรก็สร้างจากเมืองนะครับจากเราเทคมาก็สร้างอันนี้ได้หมดเลยนะ โอเคต่อมาก็ เป็นพวก guardian ที่ก็ tech เพื่อสร้าง อุลคารก็ต้อง tame นะครับ จะ tame หรือจะต่อสู้ พอฆ่ามันได้แล้วก็จะได้ tame มันได้นะครับก็จะได้เป็นก็จะเป็นของก็คือหนึ่งคือว่า ให้เครื่องเส้นนะครับ เช่นตัวนี้ มัน request เป็นเอ่อ pixie นะบัตร pixie ไหม pixie บัตรนะเพื่อ เพื่อ tame มันนะ ซึ่ง late game แล้วก็ควร tame แหละเพราะว่าแม่ง โกงนะ โกงนะ late game แล้วมันจะโกงพวกนี้ ก็ตามตัวนะ ตัวนี้ก็อาจจะเลือดเยอะตีแรง เฮ้ยเลือดเยอะตีเบาตัวนี้ก็อาจจะเลือดก็แล้วแต่ตัวนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อืม ผมมีจะพูดอะไรอีกไหมวะ